สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
มาแล้วเลขมนต์สิทธิ์ คำสร้อย จุดเลขธูปเต็มๆ สองตัว ให้แฟนๆได้ลุ้นงวด สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับลอตเตอรี่งวดที่จะถึงนี้ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด แล้วไม่พลาดว่าเจ้าพ่อด้านศาสตร์ตัวเลขอย่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มนต์สิทธิ์ คำสร้อย จะซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เสี่ยงโชคเหมือนเช่นกับทุกงวด แถมยังถูกรางวัลบ่อยซะด้วย ล่าสุด ด้านมนต์สิทธิ์ คำสร้อย ได้ออกมาเผยโดยได้ระบุข้อความว่า จุดเมื่อเช้านี้ลอตเตอรี่พลัสจัดให้มีรางวัลที่หนึ่งทุกงวดนะท่านผู้ชม ลอตเตอรี่พลัส นกพลัส จัดไป โดยเลขที่จุดได้นั้นคือ เก้าหนึ่ง ไว้ลุ้นโชคงวดนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ